มีคันเดียวในบอยรถบ้าน รถเพิ่งเข้ามาใหม่ เจ้าของเป็นผู้หญิงออกห้างมามือเดียวป้ายแดงแน่นอน เอส ยู วี ไม่เกิน เจ็ดแสน มีอยู่จริงนะอ่านอนได้เลยนี่บอกเลยว่ากว้างขวางจริงๆเลยอย่างที่น้องชัยบอก มีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว ปีใหม่ไม่น้อย เขาเนี่ยมีแอร์เนี่ยแอร์ด้านหลังเนี่ยสามารถปรับตรงนี้ได้เลย คันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยเครดิตดีฟรีดาวน์ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวบอยรถบ้านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับน้องชัยบอยรถบ้านกันอีกแล้ว วันนี้น้องชัยเนี่ยพาเจ้า เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่ง ที่ราคาไม่เกิน เจ็ดแสน บาทเนี่ยมาให้คุณผู้ชมเนี่ยคุณเพื่อนๆเนี่ยรับชมกัน บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับใครนะครับที่คิดว่า เอ้ย ราคาไม่เกิน เจ็ดแสน บาทเนี่ยเราได้ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งเลยเหรอ เลยเหรอ จริงๆ บอกเลยว่าคันนี้ปีใหม่ด้วย ไมล์น้อยด้วยสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เปิดใจเนี่ยก็ลองมาดูคลิปนี้ก่อน เจ็ดแสน บาทมีที่บอยรถบ้านจริงๆ กับเจ้าคันนี้เลย Mitsubishi Xpander หนึ่งจุดห้า จี ที ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นแปดพัน กิโลปรบมือ สวยแบบสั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 บจริงๆ คันนี้บอกเลยว่ามีคันเดียวในบอยรถบ้าน รถเพิ่งเข้ามาใหม่ บอกเลยสีทุกชิ้นไม่เคยทำสีเลย คันนี้เจ้าของเป็นผู้หญิงขับออกห้างมามือเดียวป้ายแดงแน่นอน ไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักไฟไหม้หรือน้ำท่วมหรือตัดต่อมาแน่นอน กับเจ้าคันนี้เลย เดี๋ยวน้องชัยเนี่ยจะพาเพื่อนๆเนี่ยพาไปชมรอบๆคันสักนิดหนึ่ง เอส ยู วี ไม่เกิน เจ็ดแสน มีอยู่จริงนะ อ้าว มาเริ่มต้นที่ด้านหน้า กระจังหน้าแบบโครเมียมแบบสวยๆหล่อๆแบบนี้เลย ไฟหน้า ไฟแบบแบ่งเป็นสองชั้น ด้านบนเป็น แอล อี ดี อ่า ด้านล่างเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจน และพร้อมไฟเลี้ยว พร้อมไฟตัดหมอกด้านล่าง บอกเลยว่าคันนี้มีดีไซน์เฉพาะตัว มีดีไซน์เด็ดๆ บอกเลยว่าขับมาแต่ไกลนู่นปูดขับผ่านไปเนี่ย ดีไซน์เนี่ยโฉบเฉี่ยวสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้ Xpander อยู่แล้วเนี่ย แล้วไปที่ห้างเนี่ย ไปที่ศูนย์เนี่ย ต้องจองเนี่ย รอประมาณเป็นเดือนเลยนะ มาที่บอยรถบ้านมีรถขับกลับบ้านได้เลย มาเดี๋ยวมาดูกันด้านข้างต่อกันสักนิดหนึ่ง ด้านข้างไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างหูกระจกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยาง เป็น Bridgestone แล้วก็แม็กเดิมจากโรงงานเลย สวยๆหล่อๆแบบนี้ ขับออกจากบอยรถบ้านไปใช้ได้อีกยาว มีระบบ keyless มาให้เรียบร้อยแล้ว เจ้าของเดิมรักษารถดีมากเลยนะทุกคน อย่างที่น้องชัยบอกว่าไม่เคยทำสีเลยสักชิ้นเดียว มาดูกันด้านหลัง ด้านหลังไฟ เบรกดวงที่สามมีมาให้เรียบร้อยแล้วอ่าเดี๋ยวน้องชัยจะเปิดให้ดูว่าเจ็ดที่นั่งมันเป็นยังไงนี่เป็น เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งที่ราคาไม่เกิน เจ็ดแสน บาทแน่นอนนี่บอกเลยว่าคันนี้ครอบครัวใหญ่ครอบครัวเล็กหรือว่าเพื่อนเยอะเนี่ยไปได้หมดแน่นอนเจ็ดที่นั่งนะคุณทุกคนเจ็ดที่นั่งเนี่ยบอกเลยว่านี่อ่ะไม่ใช้ใช่ไหมอ่าน้องสามารถพับไปได้นี่น้องพับไปได้ขนาดนี้แล้วนะก็ว่ากว้างแล้วนะแบบแม่ค้าออนไลน์เนี่ยขายของเนี่ยอะตรงเนี้ยร้อยกล่องแล้วอะร้อยกล่องร้อยกล่องไปแล้วอะเอ้ยเราเรามันขายดีไงเดี๋ยวน้องชัยเนี่ยจะไปพับอีกให้มันได้ประมาณสักสองสามร้อยกล่องเลยอ่ะรอสักครู่นี่นี่อ่าบอกเลยว่าน้องเขาเนี่ยจุของได้แบบจุกๆเลยนะหรือคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อท่านไหนเนี่ยที่แบบเออเป็นสาวกตีกงตีกอล์ฟอะไรเงี้ยกระเป๋ากอล์ฟเนี่ยใส่ได้สบายๆเลยนี่แล้วสำหรับครอบครัวไหนเนี่ยอ่าชอบแคมปิ้งเอ้าไปเนี่ยไปกับแฟนใช่ไหมสองคนแคมปิ้งแล้วแบบไม่ได้เอาเต็นท์ไปนี่บอกเลยว่านี่อ่านอนได้เลยนี่บอกเลยว่ากว้างขวางจริงๆเลยอย่างที่น้องชัยบอกคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งไม่เกิน เจ็ดแสน บาทเดี๋ยวน้องชัยพาไปดูด้านในกันตามมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม
มาในส่วนของด้านในกันบ้างนะครับนี่ด้านในบอกเลยว่าสปอร์ตมากๆอ้าวเห็นบอกว่า เอส ยู วี เนี่ยมันจะไม่สปอร์ตเท่าไหร่ใช่ไหมคันนี้ให้ตกแต่งลาย Kevlar สีขาวมาให้เรียบร้อยแล้วด้านคอนโซลหน้าแล้วก็ด้านมือเออเขาเรียกอะไรอ่ะประตูแห่งประตูนี่บอกเลยว่าสวยงามมากๆจริงๆนะคุณคุณคุณทุกคนคุณผู้ชมทุกคนเออน้องชัยนี่คือลิ้นรัวๆลิ้นติดติดขัดๆไปเรียบร้อยแล้วนี่มีจอด้านหลังจอด้านหน้าเนี่ย touch screen ได้ปกตินะครับทุกคนนี่ชมได้เลย เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี Bluetooth ซี ดี อะไรอย่างนี้และที่สำคัญคันนี้มีกล้องถอยหลังให้ด้วยป้าบนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าไม่พ้นอ่ามีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยแล้วและระบบแอร์คันนี้เป็นระบบอนาล็อกอะว่าแบบลมแรงนะจริงคันนี้ลมเย็นมากเลยนะแต่เมื่อกี้คือวิ่งหนีฝนมาเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอ้าวพวงมาลัย multifunction นี่พวงมาลัย multifunction มาให้ครบเรียบร้อยแล้วมี cruise control ด้วยระบบทุกอย่างคือแบบครบครันนี่อ่ะ เลขไมล์ เดี๋ยวจะหาว่าไม่จริงเน่ ห้าหมื่นแปด จริงหรือเปล่าเน่ปีใหม่ไม่น้อย ราคา เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งไม่เกิน เจ็ดแสน บาทอ่าไม่เกิน เจ็ดแสน บาทจริงๆนะคุณผู้ชม เดี๋ยวน้องชัยอ่ะจะพาไปนั่งข้างหลังแถวที่เจ็ด แล้วเดี๋ยวให้ดูว่ามันอ่ะเออเขาเรียกว่าอะไรกว้างกว่างไหมน้ำหนักน้องชัยตอนนี้หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้ากิโล แล้วก็ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับอ่าเดี๋ยวน้องชัยจะพาไปดูข้างหลังต่ออึ๊บ นี่ก่อนจะไปนั่งหลังน้องชัยนี่ ให้เห็นว่า เขาเนี่ยมีแอร์เนี่ยแอร์ด้านหลังเนี่ยสามารถปรับตรงนี้ได้เลยว่า นี่ลมเย็นมากๆนะทุกคนนี่สามารถปรับแอร์ได้เลยไม่ต้องบอกพ่อพ่อร้อนจังเลยไม่ต้องพูดเลยนี่เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลย แบบใหม่แบบสับเออ คันนี้นะทุกคนไปห้างเนี่ยจองนานแน่นอนเพราะว่ารถเขาเนี่ยฮิตฮอตฮอตฮิตจริงๆนี่เดี๋ยวน้องชายเข้าไปดูให้ให้ดูนี่อ่าเนี่ยนั่งฝั่งนี้ปึ๊บ นี่อึ๊บ นี่ legroom พอดีนะทุกคน headroom เหลือ ไม่สบายก็เอาบอกเเดี๋ยวก่อนนะไม่สบายก็นี่หลังเขานี่ก็ปรับระดับได้ก็นั่งทางไกลก็สบายนะทุกคนนั่งได้อยู่ไกลๆอ่ะ และสำหรับคันนี้นะครับ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งราคาไม่เกิน เจ็ดแสน บาทเนี่ยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันเท่าไหร่น้องชายไม่พูดสักที คันนี้เจ้า Mitsubishi Xpander ปี สองพันสิบแปด ตัว จี ที นะครับ คันนี้สงวนราคาสุทธิอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท มันจริงๆนะแบบแบบสับเลยราคาเนี้ยคันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยเครดิตดีฟรีดาวน์โปรโมชั่น ช่วยผ่อน สามร้อยหกสิบห้า วันอีกต่างหากสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจคันนี้ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อได้หรือจะเข้ามาชมตัวจริงได้ที่สาขาร้านบอยรถบ้านเรามีทั้งหมด สาม สี่ สาขาเพชรบุรีราชบุรีชะอำและก็หัวหินและสำหรับเพื่อนๆออนไลน์ทุกคนนะครับที่ไม่สะดวกมาดูรถด้วยตัวเองเนี่ยทางบอยรถบ้านเนี่ยก็จะมี ระบบวิดีโอคอลหรือว่าถ้าจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยก็สามารถนำรถเข้าไปให้ดูได้สำหรับใครนะครับที่สนใจคันนี้ก็อย่าลืมโทรมาหรือติดต่อได้ที่แฟนเพจบอยรถบ้านจะมีแอดมินเนี่ย standby ตอบพร้อมตอบเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือใครยังไม่สนใจคันนี้เท่าไหร่อยากดูรถที่อัปเดตเข้ามาใหม่เรื่อยๆเนี่ยก็สามารถไปติดตามที่แฟนเพจบอยรถบ้านได้เลยร้านเรามีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันแล้วตอนนี้หากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้ให้บอยรถบ้านด้วยล่ะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือชมรถสวยๆจากบอยรถบ้านไว้ด้วยล่ะวันนี้น้องชัยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะ